อันยองอันยองสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็พามาเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับมีคน request มาว่าอยากลองเห็น arena แบบเอาไอรีไปลองดูนะครับก็โอเคผมมาลองจัดให้ดูแล้วกันนะครับต้องบอกก่อนว่า ไอดีเกาหลีผมไม่ค่อยเก่งนักนะครับ passive ก็ถึงแค่เลเวลแปดสิบห้าเท่านั้นนะครับในขณะที่คนอื่นเนี่ยอาจจะไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแล้วนะฮะ ต้องบอกจริงๆว่าเล่นสองเซิร์ฟเวอร์ลองพยายามจะลองนะแต่เล่นไม่ไหวนะครับแล้วตอนนี้มีโยไกใหม่เกมนะฮะบอกเลยว่า ไม่ไหวจริงๆนะครับก็ไอรีนนี่ผมไม่ได้อะไรมากนะครับใส่แหวนชุบเข้าไปนะครับก็เนื่องจากว่านางก็อึดพอตัวอยู่แล้วนะนะครับเน้น boost damage ให้ไอแฝดละกันนะครับแฝดผมก็สามสิบนะ คือถ้ามีสักสามสองใส่ gem speed ได้เนี่ยมันก็อาจจะ โอ พี กว่านี้หน่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอาเท่าที่มีแล้วกันนะครับเอาตามนี้แล้วกันนะปะลุยดีกว่า
너 제법 마음에 드는데?
섬멸 완료.
ครับโอ้โหเจอทีมถึกว่ะ อาชา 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 ชอ บอกเลยว่า damage ถล่มทลายนะครับพอมีไอรีนมา buff damage นี่สุดๆไปเลย เอ้ผมว่าเพลงผมมันดังไปหน่อยนะ นะ ปะคนแบบ โอเค ไม่น่าจะดังเกินละโอเคครับ
죽음을
โอ้เดลอนมันสับเข้าไปน้องออลลี่ยังมีวอยชิลอยู่ยังไงก็
모든 것을 꿰뚫는 빛 의 일 갈이.
น้องร่ม จัดมัน เร่ง turn ไปสอง turn ของแตกไป
태우.
โอ้โหเดลอนเขาใช้ skill เวมาแล้วเอาละไอรีนเรามาช็อต โดนเข้าไปติดไปกี่ตัว นี่แน่ อืมได้เพลินเข้าไปครับ โอ้โห ไอรีนมีเกราะแบบคริสนะครับก็คือไม่เชิงว่าเป็นเกราะแต่ว่า โดนตีหนึ่งฮิตเนี่ยจะไม่เกินลดไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องสักสี่ฮิตอะถึงจะตายชีวิตหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าอยู่สมควรนี่เนี่ยสไปมีไอรีน buff บอกเลยว่าแรงมากๆอืม
이것이 어
Let it go Let it go <laughs> เจอสไป Let it go ซะหน่อย ดูครับ damage ของไทโอนั้นโคตรแรงแน่นอนแต่ทีมก็ถึกอยู่นะเนี่ย โอ้เดด โอ้โห ไอแฝดกู เฮ้ย ใจเย็น อย่าทำแฝด อย่าทำน้องแฝดอย่านะ อ่ะโอ้โห ชีเดียวตายเลยเหรอ เอ้ย คริส โอ้โห จะรุนแรงเกินไปแล้ว โอ้ชุบอีก เอาเข้าไป ไทโอขอเด้ง curve สวยๆ please ป๋าโอ้โหจัดจัดมาเลยครับ กลับบ้านเก่าไป ลงหลุมไป เรียบร้อยครับ อ้าวป๋าเราก็ลงหลุมเหมือนกัน ชิปเป่งละ ชานเสลอ ตีเนี่ยอัดเข้าไปทีปั๊บปั๊บ จ้า อืม
어디 한번 막아봐.
ปิ้ว โดนสองเข้าไปแฝดกู โอ้เออเออ หลบได้จ้ะเรามีอีกสาม turn นะจ๊ะ จ้าโหตีไม่เข้าเลยว่ะทำไงดีวะเนี่ย
단숨에 없애버려! 놀이는 여기까지.
อย่า <laughs> นี่คือความตีไม่เข้านะฮะ คือผมมีประดับเดทอะแต่อีวานมันมีสะท้อนหลายครั้งเหลือเกินอะมัน ติดเดทไปสักทีสิทำไมมันไม่ติดเดทผมไม่เข้าใจ ประดับเดทผมมัน ผมกำลังงงอยู่ว่าประดับเดทมันด้านหรือเปล่าเหมือนมันตีไม่เคยติดเดทเลยอะผมไม่รู้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
준비됐지?
ใช่ใช่ จะฆ่ามันได้ไหมเนี่ยอีวานตัวเดียวนี่โคตรอึดเออ
어디 한번 막아봐.
ปิ้ว ช่า โหมาดูเลือดอีกเอาเข้าไป โอ้โหเต็มหลอดกูจะข้ามยังไงวะเนี่ย อีวานอะไรของมึงเนี่ย จ้า จ้า เอาสะท้อนเดเอาติดเดทเด้งเข้าตัวเองตาย เฮ้ยเด็กเป็นลม เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมเอายูริเป็นลีดวะเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็นกายภาพสักตัวดีกว่า
제법 마 음에 드는데.
นะฮะ เอาสไปร์เป็นลีดน่าจะแจ่มกว่า เอาไปครับจัดไปเกมที่สอง
재밌는 거 있나?
ฮัชชาร่ามา นี่แน่ โบบะเข้าไป
우아한 움직임으로.
ชิเป่ง เดี๋ยวขี้ยาอ้า เดี๋ยวทำไอรีนเรา ป้าจัดมัน หืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมัน slow motion เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับคลิปผม เอ้า เฮ้ยตะกี้มี bug slow motion ว่ะ
모든 것을 꿰뚫는 빛 의 일갈이야.
งงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
어디 한번 막아봐.
เฮ้ยเมื่อกี้แบบไอ้แบบเมื่อกี้ก็ได้เหรอ
견딜 수 없어.
เอาเดี๋ยวเล่นเคิร์นหมดเลยกูชิปเป๋งแฝดกูชิปหายเลย
준비됐지?
เพื่อ เมื่อกี้โคตรงง What the bug is that นะครับผมนี่งงเลยนะฮะ มีการ slow motion skill ไอลีนโคตรฮา เอามาเอามาเอามาลุยลุยลุย
어머머, 아이템 좀 바꾸셔야겠다.
ถือว่าเป็นเรื่องขำขันนะครับ โอ้ยเจออีวานอีกแล้วจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย โอ้โหมีคนแข่งไปแล้วครับสองคน เดี๋ยวร้อนมายังไงโดนเข้าไปสไปนี่หมดหลอด เอ้ยอ่ะ ไอ้นี่จัดมัน โอเคน้ำแข็งแตกตายไปแล้วเอาสไปกูตายเหมือนกัน ตากดสไปโต
모든 것을 꿰뚫는 빛의 일갈 이야.
เล่นเครื่องไป อุ้ยเดี๋ยวรอนไม่ตาย มันใช้ skill กับเวงไหมเนี่ยนั่นไง เอ้ย ควรจะตายไปแล้วอะ
준비됐지?
จัดมันน้องแฝด อย่า พอจ้าจ้าเอาไม่ตายเงิบเลย เอาละป่าเขาเล่นเล่นเธอไปแล้ว ไอเรามีแหวนชุบ ได้อยู่ นั่นแหละเล่นเทิร์นมันหืม หืมพลังของป้านั้นช่างแข็งแกร่ง ชา สับใครอะสับแฝดเหรอ ชา เอาเฮือ ดับเบิลเข้าไปหมดยังได้ร้อนอืมโอเคชัยชนะช่างหอมหวานเหลือเกิน เออชนะสักทีตอนแรกนึกว่าจะแพ้รวดนะครับ
소중한 것들을 지켜내겠다.
เดี๋ยวตอนจบคลิปเดี๋ยวจะพาดู meta ณปัจจุบันนะครับว่าพอไอลีน Awake มาแล้วเนี่ย meta เปลี่ยนไปยังไงนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูระดับ top ๆเล่นกันด้วยนะฮะ ไม่ดูเขาเล่นสิดูว่าเขาจัดตัวยังไงนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าไอลีนใส่ของอะไรนะครับ ชา
우아한 움직임으로.
โอ้ปังอืม
재밌는 거 없나? 우아한 움직임으로.
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ เอ้ยนี่แน่ โอ้โหไอลีนตัว
가자고. 준비 됐지?
ฮาโรจับโบ ยา
사라져라!
อาซาระนั่นแหละอีกทีนึง
가자고. 준비됐지?
ต้องแบบนี้น้องแฝดจัดมัน
사라져라!
อาซาระเออ อ๋อ
턱을 치지마. 목이 잠들지 영화.
เอาหลับเลยไอลีนตูอาจ้า
아직 잠 들 수 없.
นั่นแหละ นั่นแหละเล่นเคิร์นมันน้องแฝดโอจะบ้าโบบะ
놀이는 여기까지.
อืม โอ้โหสวยงาม
모든 것을 꿰뚫 는
อุ้ยเร่ง turn
빛의 일간 이.
ตายไหมเนี่ยกู เรายังมีป๋าอยู่เรายังมีป๋านี่เนี่ยสับเข้าไปสไปค์สไปค์สไปค์คือต้องแบบนี้มีแหวนชุบไหม โอ้โหมีเมลคีอีกตัวหนึ่ง โอ้โหมัน โอ้โหโอ้โหมาเป็นชุดมาเป็นชุดใจเย็นเมลคี นั่นแหละโดนไป เฮ้ยมันมีเร่ง turn นะชิบหายแล้ว โอ้โหตายตายตายมันตีดูดเลือดอีก โอ้ my god ใช้ skill แฟต เออต้องอย่างนี้
어디 한번 막아봐.
นั่นแหละตายไหมอืม yeah โอ้โหโคตรลุ้น น้องแฝดทำได้
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
โอ้ดาบุดุกะ นะนะมาวะ Spike let's go อือ เฮีย นั่นแหละแทโอจัดมันโอ้โห คีเข้าไปยังไงครับ ความรุนแรงนี้ บอกเลยนะฮะพอมีไอรีนมาเนี่ยคนที่ โอ พี สุดตอนนี้คือป่าแทโอนี่แหละนะ คีร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไปนี่โอ้โห ระเบิดกันทั้งทีม ไอรีน ช็อตมัน โอ้โหหอกสายฟ้าของเจนั้นช่างทรงพลังเหลือเกิน โอ้โหเลขเธอต่อเลยครับคริสนายไม่ได้ เกิดมาฮิวมาชุบแน่นอนลาก่อย ชอบ ชา
우아한 움직임으로. 실수?
นี่แหละเล่น turn สาม turn เข้าไป ลาก่อนอีดูน้องลิงส่งกลับบ้านไปเลย เฮ้ยเดลอนเดลอนยังไง เขาเล่น turn วะ คอเข้าไปโอ้โหไอรีนฟิวเลย let go มันสไปค์ นั่นแหละสไปค์คือ
이것이 어머니의 따뜻함인가?
บอกรักแม่แล้วแช่มันอืม อ้าวแข็งเองด้วย
어디 한번 막아봐.
บอกเกกิระเบิดวัดจัดเข้าไป ลิงยังไม่ตายเว้ย ชา โอ้โหมันกลางโลอีกแล้ว
준비됐지?
อืมฮาโกจาโบ
준비됐지?
เนี่ยมันแล้วมันเหลืออีวานอีกแล้วเนี่ยโอ้ยกูระเบื่อจริงๆเลย จะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย มันอึดเหลือเชื่อเลยอะอีวานสี่หกเนี่ย ดูมันดูดเลือดทีเต็มโอ้ จะเป็นลม โอ้โหตีดูดเลือดอีกเออ ใช่ ได้โปรดอีวานตายไปเถอะนะ กูไหว้ล่ะ ดูมันดูดเลือดเดียวมีประดับได้เธออีกเหรอเดี๋ยว อาจารย์
어디 한번 막아봐.
คือช่วยติดเดียวแล้วตายไปได้ไหมอ่ะทำไมติดสถานะยากเหลือเกิน ตูไม่เข้าใจ เนี่ยกูมีกูมีเดทนะเว้ยทำไมมันไม่ติดเดทวะเออ
준비됐지?
<laughs> มันกลางอีกแล้ว กูยอมตายก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ย เอ้อ <laughs> อีวานกูเกลียดมึง
너의 영혼을 거두어 주마.
เอาล่ะ นี่แน่ เจอเจ๊หอกหน่อย เอ้า เฮ้ย skill นี้มัน bug เหรอ ไม่เป็นไรครับ เราดูกันไปแบบใจเย็น นะ ป้าทำไมเต่าอย่างนี้ เออ โอเค <laughs> ไอ้นี่มันมี bug อะไรของมันวะ <laughs> งง
모든 것을 꿰뚫는
ผมนี่อึ้งไปเลยครับ
빛의 일갈이야.
ไอแฟนฆ่ามันแล้ว อาชา เออ ช็อตเข้าไป ติดไหมเอาไม่ติด bye bye น้องหลิน เหลือคริสแล้ว โอ้ เรามีเร่ง turn เราไม่แพ้นายแน่นอนคริสป๋าจัด อ้าวมันชุบหมดเลยว่ะ เฮ้ยป๋า ผมขอ play of the game แป๊บ ป๋า เอาไอ้แฝดยิงนี้มึงขยัน หาเรื่องตายแล้วมั้ยเนี่ย เดี๋ยวถ้ากูโดน ถ้ามึงโดนเล่น turn ตายหมดนี่กู กูด่ามึงนะแฝดนะ แฝดอ่ะเร่ง turn มัน นั่นแหละ
놀이는 여기까지야.
เออเหลือตัวอะไรวะ เหลือเมลคี มันเหลือ skill อะไรนะ โอเค โอเค ยังได้อยู่ แฝดอย่าแย่งป๋าออก ป๋า ป๋า ผมขอเร่ง turn นะ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันเร่ง turn เราตายนะป๋า ป๋า ป๋า ถูก skill นะป๋า โอ้โห ป๋า สุดยอด สุดยอดไปเลย
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든지.
โอเค โอเคครับ เรามาดู top meta กันหน่อยนะครับ meta ตอนนี้เนี่ยเป็นทีมถึกกายภาพนะครับ ซึ่งตัวเวทตัวเดียวที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเป็นออลลี่นะฮะ ถามว่าทีม speed เวทยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ โอเคเราไปดูดีกว่านะว่ากับทีมที่เป็นแบบนี้เนี่ยเจไอรีนเขาใส่ของอะไรกันนะครับ
뭐 하고 놀까? 재밌는 거라면 뭐든 지.
อ้าวป้าอยู่ไหนจ๊ะสวยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปไหน Hello ป้าไอรีน Where are you อยู่นี่นี่เองนะครับ คนสวยของเรานะฮะ
소중한 것들을
โหดูของเขาซะก่อนนะฮะ
지 켜내겠다!
โอ้โห เลือดหมื่นสี่เลยเหรอ เขาใส่เคาน์เตอร์อะไรก่อนนะ มันคืออะไรเนี่ย อันนี้มันคือเลือดใช่ไหม โอ้โห นี่คือเกาะเลือดสองอันนะครับ และทีมถึกนะฮะ ใส่เลือดแน่นอนนะครับ แหวนชุบนั่นเอง ชุบห้าดาวนะครับ แล้วก็นี่ gem จุดอ่อน damage นะครับ gem total damage นะครับ แล้วก็ crit damage นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เป็นของรักของไอรีนนะครับ น่าจะเป็นดาบราเชลนั่นแหละนะ อ่า แต่คุณสมบัติทำอะไรได้นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้นะฮะ รู้สึกว่าเหมือนจะเพิ่มเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจนะครับ จากร้อยเป็นร้อยยี่สิบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค นี่ก็เป็นของของระดับ top นะครับ ว่าเขาใส่อะไรกันนะครับสำหรับทีมถึกก็คงจะใส่ไอรีนเป็นเอ่อใส่เลือดแน่นอนนะฮะ ก็เนี่ยมากับคริสนะครับโอคิวล่านี่คือตัวเพิ่ม defense นะครับ
힘의 차이를
แล้วก็ตัวการสะท้อนของทีมนี้นะฮะ
가르 쳐주마.
ออลลี่เป็นตัวลด defense ฝั่งตรงข้ามนะครับ
숙 녀에 게 무리한 부탁 은 말아 줘요.
แล้วก็ คริสเป็นตัว heal แน่นอนนะฮะ แล้วก็น้องแฝดครับตัว damage ประจำทีมนะฮะ
지옥 으로
อืม อันนี้อีกทีมหนึ่งครับสำหรับทีม speed นะครับ ซึ่งอันนี้เมื่อกี้จะเป็นทีมถึกใช่ไหมอันนี้จะเป็นทีม speed นะครับ ก็ทีมนี้ยังไม่ใส่ไอรีนนะ ยังใส่เป็นคาม่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า ทีมนี้เหมือนกันนะฮะ เป็นทีมถึกนะ อ่า แต่เขาเนี่ยใช้คาม่าแทนออลลี่นะครับ แล้วก็ใช้สไปซ์นะครับ เป็นตัวเอ่อการสถานะนั่นเองนะครับผม สังเกตที่เหมือนกันตอนนี้คือแน่นอนครับว่าน้องแฝดกับไอรีนแล้วก็
소 중한 것 들 을
뭐 하 고 놀 까?
น้องแฝดไอรีนนี่คือแบบ combo คู่กันนี่
재밌 는 거라면 뭐든 지.
strong มากๆนะครับ เพราะว่าแฝดเป็นสายกายภาพนะ แล้วก็ไอรีนเพิ่ม damage กายภาพให้ตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ยังเป็นทีม speed เวทเดิมอยู่นะครับ นั่นหมายถึงว่าโอเคแหละ ยังมีคนที่เล่นทีมเดิมอยู่นะครับ ไอรีนอาจจะไม่เชิงว่าถึงกับเป็นตัวที่ต้องใช้เลยนะโอ้มีคนใช้พีดัมมาเวกมาด้วยนะครับ น่าจะ boost speed ทีมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจนะเนี่ย อืออันนี้แปลกมากนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปสำหรับการพามาตีเกาหลีเล่นๆนะครับ ทดสอบไอลีนอะเวคกับทีมนุ่นๆของผมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับแอดก้องนะครับ สวัสดีครับ